สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลี หุ้นส่วนรายใหญ่จังหวัดนครราชสีมา แบรนด์แม่มดออนไลน์ ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กาแฟโกโก้ไฟเบอร์ ประสบผลสำเร็จจากการทำออนไลน์ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ใครที่สนใจอยากจะทำธุรกิจ ใครที่สนใจอยากจะมีรายได้ หรืออยากจะเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แบรนด์แม่มดออนไลน์ พี่ลีมีคำตอบ พี่ลีทำประสบผลสำเร็จจากธุรกิจออนไลน์แล้ว วันนี้อยากจะให้ทุกท่านมีรายได้ อยากจะให้ทุกท่านได้ส่งต่อ ได้ทำเกี่ยวกับออนไลน์ ออนไลน์คือทางรอด ออนไลน์คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับยุคนี้ ยุคโควิด โควิดไม่หายค่ะ ทุกอย่างสั่งของออนไลน์ ทุกอย่างนะคะ สินค้าทุกตัวออนไลน์ง่ายที่สุด การทำออนไลน์ไม่ยาก คุณไม่เข้าใจ คุณสงสัย หรือคุณไม่เคยทำ วันนี้แบรนด์แม่มดออนไลน์ ปั้นนักธุรกิจใหม่ ปั้นนักธุรกิจขึ้นมา ให้มีรายได้ ให้คนไทยมีชีวิตที่ดี ให้คนไทยได้ดื่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีและตอบโจทย์ดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มดออนไลน์ส่งออกทั่วโลก ผลิตภัณฑ์สินค้าตอบโจทย์ การทำธุรกิจออนไลน์ ไม่สต็อกของ สินค้าออกทุกวัน สินค้าเป็นอาหารเสริม เป็นอาหารที่ต้องดื่มต้องกิน ทุกบ้านต้องมี ทุกบ้านต้องดื่ม นี่คือสินค้าตอบโจทย์สำหรับการทำธุรกิจออนไลน์ วันนี้พี่ลีมีคำตอบให้ พี่ลีได้ดื่ม ได้เห็นผล ได้รับแล้ว วันนี้อยากจะให้ทุกคนมีรายได้เหมือนพี่ลีนะคะ ใครมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ใครมีงานประจำอยู่แล้ว คุณสามารถเข้ามาทำได้ เข้ามาอยู่ในแบรนด์แม่มดออนไลน์ คุณสามารถมาจับเงินล้านได้ ที่นี่ค่ะ ที่แบรนด์แม่มดออนไลน์ เรามีท่านประธาน เรามีครู เรามีโค้ช เรามีบริษัทตั้งรับรอง เรามีแอปพลิเคชัน เรามีสินค้าทุกตัวอยู่ในแอปพลิเคชัน ไม่ต้องกลัวค่ะ เข้ามาอยู่ในห้อง KPI เข้ามาเปิดบิล รับรหัสทองคำ